ปริเฉทที่สาม เวทนาสังคหะ คาถาแสดงการจำแนกจิต หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด โดยเวทนาห้า สุขเมตตฺถ ทุกขญฺจ โทมนสฺสํ ทเย ฐิตํ ทฺวาสฏฺฐีสุ โสมนสฺสํ ปญฺจปญฺญาสเกตรา คำแปล สุขเวทนาและทุกขเวทนา ประกอบอยู่ในกายวิญญาณจิตอย่างละหนึ่งดวง โทมนัสเวทนา ประกอบอยู่ในจิตสองดวง โสมนัสเวทนา ประกอบอยู่ในจิตหกสิบสองดวง เวทนาที่อยู่นอกจากนี้ คือ อุเบกขาเวทนา ประกอบอยู่ในจิตห้าสิบห้าดวง